มาแล้วครับแบตเตอรี่รถคันสีส้มๆตรงนี้มาส่งถึงที่แล้วครับเนี่ยช่างเขากำลังจะเปลี่ยนไปดูกันเลยครับ นี่ฮะแกะออกมาแล้วของใหม่ครับ วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตะหนิงร้องทำไมวันนี้แบตเตอรี่เนี่ยเท่ไหมฮะ สาม เค ตัวนี้เลย ฉันรักเธอเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เขาโน้ตไว้ว่าเป็นวันที่ของการติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ ได้รถใหม่ ก็ต้องได้
แบตเตอรี่ใหม่ครับผม
แนะนำรถสักนิดนึงฮะตัวนี้คือรถอะไรฮะ
รถตู้หัวจรวดนะครับผม
ก็คันนี้เขามีเจ้าของยังครับ
มีแล้วครับผม
วาย
รอจัดส่งแล้วก็แถมแบตเตอรี่ให้ด้วยครับผม
อ๋อแล้วก็มีเช็คยี่สิบสี่รายการให้ด้วยใช่ไหมครับเฮ้ยใจปั้มใจป่าอย่างนี้ PP Auto Car นี่คือสุดจัดเลยนะนี่เลยรับซื้อรถให้ราคาสูงจาก PP Auto Car ครับไปดูใกล้ๆกันเลยอ้าว สนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย
อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ครับเพื่อนๆ ไปกันเลย คันนี้ครับผมเป็น Toyota นะครับ หัวจรวดนะครับผมไฮเอทปี สองพันห้า นะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นรถมือแรกด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นปี สองพันห้า ตัวสุดท้าย เป็น สองจุดแปด ดีเซลนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าความพิเศษของเขาเนี่ยอยู่ที่กันชนสแตนเลสนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าที่สวยหลังคาสูง แล้วก็บันไดข้าง แล้วก็อย่างท้ายสแตนเลสพวกเนี้ยนะครับ ก็สวยงามมากๆเลย เป็นบริษัทคือติดตามเรามาประมาณหนึ่งแล้ว เชื่อใจนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเค ที่นี่เชื่อถือได้นะครับ ก็ตัดสินใจสามขั้นตอนง่ายๆนะครับ น้องนิวมานี่ไหมสามขั้นตอนง่ายๆที่เราจะส่งให้กับ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะ
ขั้นตอนแรกก็สามารถเยี่ยมดูที่เพจ PP Auto Car ได้เลยครับพี่ เพจ Facebook หรือว่า
ครับผม
YouTube ก็เป็นช่องเดียวกันครับผม
อ๋อ
ส่วนขั้นตอนที่สองก็โอนเงินสดครบเต็มจำนวนครับพี่ ส่วนขั้นตอนที่สามก็จะขึ้นสไลด์แล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับพี่
สุดยอดเลยครับผมนะครับสามขั้นตอนนะง่ายๆเลยเพื่อนๆนะขั้นตอนที่หนึ่งที่น้องนิวบอกนะครับก็ดูเพจร้านเรา
ครับผม
เลือกรถที่ชอบนะในราคาที่ใช่นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองก็โอนเงินมาให้ครบถ้วนเต็มจำนวนเลย
ครับผม
นะครับขั้นตอนที่สามก็จัดส่งสไลด์แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ารถสไลด์เนี่ยมารอละส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ยสำคัญมากน้องนิวนะครับขั้นตอนที่สองเนี่ยคือว่าการที่ลูกค้าจะชำระเงินให้เราที่ครบถ้วนเนี่ยมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับลูกค้าบางคนก็เอะใจว่าเอ๊ะอ้าวแล้วถ้าผมโอนตังไปแล้วคุณไม่ส่งเนี่ยเอ้ยมันจะยังไงกันนะครับขั้นตอนนี้ก็ง่ายมากนะครับขอไลน์นะครับที่ร้านแล้วก็วิดีโอคอลดูได้นะครับง่ายๆเลยมิจฉาชีพเนี่ยไม่มีรถ
ครับผม ครับผม ครับผม
ไม่มีเล่ม
ครับผม
ไม่เปิดหน้าไม่เปิดสถานที่ด้วยนะครับถ้าไม่มี
ใช่
สามสี่ อย่างเนี่ยนะครับก็คิดนิดนึงว่าอาจจะไม่ถูกต้องละเกเรอะไรอย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับส่วนขั้นตอนการโอนเงินชำระเงินเนี่ยสำคัญมากนะครับต้องเป็นเบอร์บัญชีนะครับของทางร้านเราที่เราส่งไปให้อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่ะโอเคขั้นตอนที่สามก็จะส่งกันเลยนะครับแล้วก็อย่างคือถ้าส่งไปแล้วรถไม่ตรงปกนะครับส่งไปแล้วแบบเป็นอีกแบบนึงเหมือนที่เราไม่ได้คุยไว้เรารับคืนหมดเลยนะน้องนิว
ใช่ครับพี่ สอบถามนิดนึงครับพี่พี
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยการที่ลูกค้าซื้อรถกับเราไปแล้วอะครับ
ครับ
การขายเขาจะยังเจอเราอยู่ไหมพี่
อ้าวต้องเจออยู่แล้วน้องนิวถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาหรือว่ามีอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะโทรปรึกษานะครับแล้วก็มาสอบถามเราได้และอย่างคือเรามีอู่สมบัติเซอร์วิสด้วยนะครับก็เป็น
ครับผม
partner กันอยู่นะครับสามารถจะแก้ไข นะครับแล้วก็ซ่อมบำรุงให้ได้นะครับรถบางคันเนี่ยเอาจริงรถมือสองเนี่ยจะมีประกันเนี่ยประมาณหนึ่งนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเรื่องของระบบไฟโดยรวมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันไหนเนี่ยประกันอะไรอย่างไรบ้างเพราะว่ารถแต่ละคันประกันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ารถหลักหมื่นหลักแสนหลักสองแสนสามแสนเนี่ยก็ประกันไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้มีรายละเอียดไม่มีปัญหา
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ถือว่าครบวงจรเลยนะครับพี่
ก็ถือครบถ้วนทำมานานแล้วด้วยและอย่างคือไม่มีใครส่งรถไปให้โดนด่าจริงๆแล้วนิวนะถ้าเรารู้ว่ารถมันไม่เรียบร้อยเนี่ยเราจะไม่ส่งไปแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ขอสักเก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วกันเหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเอาไว้เผื่อได้พูดคุยกันบ้างถ้ามันผิดพลาดตรงไหนอย่างไรเนี่ยเราก็แก้ไขกันได้ไม่มีปัญหาเลย
ครับผม เราจะไม่ทะเลาะกับลูกค้าทุกกรณีใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับผมเราจะไม่มีปัญหากับลูกค้าทุกกรณีเลยนะครับผมว่าทุกอย่างเนี่ยแก้ไขได้แล้วก็พูดคุยกันได้เอาจริงน้องนิวเราปัญญาชนคนไทยอ่ะเราคุยกันได้ทุกอย่างมีเหตุผลหมดไม่มีปัญหานะครับอ่ะถึงเวลาแล้วคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างน้องนิวคันที่ซื้อออนไลน์บริษัทอะไรนะ
ครับผม อะไรครับพี่ โอ ทู อี ครับพี่
โอ ทู อี Supply นะ
ครับผม พี่พีครับพี่แล้วคอนเซ็ปต์ของเราอ่ะมันคืออะไรครับพี่
คอนเซ็ปต์เราก็ง่ายๆครับเรามีรถสวยรถดีราคาถูกรถบ้านรถเดิมให้ลูกค้า
ครับผม ครับผม
แล้วก็ไม่มีปัญหากับลูกค้าทุกกรณีนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับผม
เราดูแลให้อย่างดีเลยอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งกันดีกว่า
พอแล้วพี่
ป่านนี้ เอฟ ซี น่าจะรอนานแล้วนะครับ
สไลด์ก็รอนานแล้วเหมือนกัน
ไปกัน บอกแล้วว่าซื้อรถกับ พี พี นะครับปลอดภัยหายห่วงเพื่อนๆนะฮะเราส่งจริงนะครับขายจริงนะครับแล้วก็รถยนต์ทุกคันเนี่ยนะครับเป็นรถจริงๆด้วยนะครับเริ่มทะเบียนทุกอย่างเอกสารพร้อมโอนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอนขนส่งได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกคันเลยนะครับซื้อรถ พี พี ถึงมั่นใจได้นะครับความสักนิดนึงนะครับคันนี้ก็คือขายออนไลน์นะเพื่อนๆนะ คันนี้ไม่ได้อยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะคันนี้คืออยู่บริษัทก็ซื้อรถได้นะครับเคสนี้นะครับก็สั่งซื้อออนไลน์นะครับสามขั้นตอนง่ายๆนะครับหนึ่งก็คือเลือกรถที่ชอบในเพจร้านที่ใช่ของเรานะครับขั้นตอนที่สองนะครับก็โอนเงินมาครบถ้วนเต็มจำนวนขั้นตอนที่สามก็จะส่งแบบนี้เลย มาดูการล็อกล้อกันดีกว่าว่าจะแน่นหนากันอย่างไรนะครับล็อกล้อนี่คือไม่ใช่ไปจอดแล้วก็โดนตำรวจจับล็อกล้อไม่ใช่นะเราล็อกกัน การโยกดูการดึงดูการดึงโอ้โหปึ๊บปึ๊บงี้อย่าว่าแต่ลาดพร้าวเลยฮะเชียงใหม่ก็ไปถึง
ใช่ครับพี่
ถูกไหมน้องนิว
คิดจะยกคิดจะย้ายคิดถึงคิดแคท
คิดถึงคิดแคท มีคนยืนแล้วนะฮะดูซะก่อนนี่ครับ ใช้รีโมทคอนโทรลนะครับเป็นบลูทูธบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะฮะ ส่งรถกันดีกว่าเพื่อนๆสวยจังเลย บ๊ายบายนะ โอเคส่งรถเรียบร้อยจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถตู้หัวจรวดสวยๆของเรานะครับก็คือ Toyota Hiace ปี สองพันห้า นะครับยางใหม่ปี ยี่สิบห้า สวยๆเลยนะครับก่อนจากไปวันนี้นะเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับชื่อช่อง ปีอาคาทู Channel นะในช่อง YouTube เรานั่นเองครับผมก่อนจากไปวันนี้นะเรามีสองผาดให้เลือกนะครับนี่ฮะ Toyota Alphard เพื่อนๆตึ้ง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 คันนี้เป็นนะครับศูนย์ห้านะครับตัวเริ่มต้นสวยๆเลยนะครับสีบอลทองคันนี้เป็นศูนย์เจ็ดคันนี้เป็นไฮบริดนะก็ประหยัดน้ำมันด้วยชอบแบบไหนนะครับเลือกแบบนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อ อี พี หน้านะสวัสดีครับ